ก็สวัสดีนะครับกาวันนี้ผมจะประวัติการชนเบยอๆของวัวกูเอกกูซ่องโลซ่องสนามยี่ในมาฟ้ากับผมนะกูนี่ชนกันต่อเช้านะครับแต้งปบต้นแล้วล้าวสมาชิกล่วงยังยืนยันคำเดิมกับผมนะว่าเปล่ปลอมห้ามเบ็ดสนามปลอมเย็บนะครับกูนี่ไข่ปลาดนะครับบอได้คำเดียวว่าน่าเสียดายสุดๆครับผมตอนนี้นะครับใครใหญ่ก้าวกลุ่มเล่นวัวพี่เสือเด่นตายกับผมนะมีรอคอยไฟปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับฐานกดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับฐาน add ไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะในกลุ่มมีข้อมูลทุกอย่างนะครับสมาชิกไม่ต้องไปหาเองเลยครับผมนะข้อมูลดีมีใช่มาว่ากลึงสมาชิกเชื่อผมดีครับผมเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคลาวๆทางฟ้องตัวกันครับผมตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวามือนี้นะครับชื่อว่าโนดแฟนเจิงยอดแฟนใจหรือว่าไอปะแดงครับผมนะไอปะแดงตัวนี้นะครับเป็นลูกของไล่เจ้าจอมยุทธครับผมนะปะแดงตัวนี้นะครับได้ผ่านการชนมาแล้วฟรีหุ่นแล้วนะครับฟรีหุ่นนี่รายภายครับผมนะล่าสุดชนะมาจากถามีรัมนะครับตัวนี้ก็ดีแรงสมาชิกใครเฝ้าตัวนี้ต่อเจ้าห้ามพลาดเด็ดขาดเบิดครับโอ้ยปะแดงตัวนี้นะครับมันจนประเภทจนไม่แคบจนเรื่อยๆครับผมนะจอไม่เปื่อนผ้ารอกเครื่องติดใจเป็นจุดเหมือนกันครับตุบต่อที่แข็งแรงนะครับมีปลายยอดปอดใหญ่ใจมานะครับก้มคอที่จับจับไม่จะทำเล่าเล่าเลยครับผมนะตัวนี้ดีแน่นะครับไม่ดีไม่จนแน่นอนครับผมตอนนี้นะครับใครใหญ่ก้าวกลุ่มเล่นวัวพี่เสือแดนใต้ครับผมนะมีรอคอยไฟปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับฐานกดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับใครคิดว่ากลุ่มไฟมาได้เลยนะครับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ล่วงรับหมดกับผมนะแล้วเราไปพบกันในกลุ่มได้เลยครับก็เราไปทางด้านก้องกูชนกันมั่งนะครับทางด้านกูชนชื่อว่าโนตเฟมัตวินฟิงลาฟับหรือว่าไอ้ป๊อกกับผมนะไอ้ป๊อกตัวนี้นะครับเป็นลูกกองฟาร์มใจตัวดีตัวดังเลยครับผมนะไอ้ป๊อกได้ผ่านการชนมาแล้วฟ้ามุนนะครับล่าสุดชนะบอลอครับผมนะตัวเจ้านะครับล่วงการันตีว่าถึงติวถึงดีกาแน่นอนครับโอ้ไอ้ป๊อกตัวนี้นะครับมันชนมาเป็นหลักตุบหลักท่อนะครับมาข้างดีข้าวข้างนักกับผมนะมีไปหน้ามาลั่งมั่งนะครับวัวไม่อ้างไม่กลัวยศเลยครับผมนะคือข้อดีมีทีมซ้ายทีมขวามั่งนะครับผาวัวดีครับข้อรอจังหวะฟ้องวัดข้างที่จับจับกับผมนะตัวนี้ก็เก่งนะครับหัวร้อยปอบหัวร้อยปนีรับรองว่ากำไรคุณเล่แน่นอนครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะพี่น้องฟังแล้วป้าไปตัดสินใจกันเอาเองเลยนะครับขอผมฝากเป็นกำลังใจให้กูจนทางฟ้องฝ้ายกันนะครับนักเลงวัวชนสวัสดีครับผม